สวัสดีครับผม ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนกิ่วคอหมาแล้วนะครับ ก็วันนี้มากัน 2 คนนะครับ มีผมแล้วก็มีน้องเกมนะฮะ ก็ชุดเบ็ดวันนี้นะครับ จะเป็นสายโหดทั้งหมด 4 5 6 7 7 ชุดนะครับ แล้วก็มีสายหวานอีก 5 นะฮะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปตามรับชมครับ ลุย
ของแท้ครับพี่ ตั้งกล้องไว้เหรอ ของแท้ครับ เป็นไงอ่ะ
บรรยากาศเด้อ
นุ่ม
พี่อะพี่เบื่อ
สวยหนุ่ม
ติดต่อว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยสายย้อนกันนะ
ไปอยู่แล้วก็แบบ
ตึกตึกอะ มีเหรอ บ่มีเลยอะ
บ่มีตึกตึกตักตักว่ะ เฮีย มาแล้ว แม่ง เดี๋ยวรอดูอ่ะ งานพันต่อ
โอ้ไอ้สิ่งที่เบรกแน่นขนาดนี้เลยอะ
ติดตายเลยอะ เนี่ยเหรอ
โอ้ยแหมมันพอทีวีนอกอย่าแหมมันก็พอทีวีกับย้อนเนี่ย
มีพลังงานเหรอ
ไม่พอนอกทีวีอ่ะ
คือเหี้ย เหี้ย มันหนักพันต่อ
ตัวแรกครับ
ง้างเลยเนี่ย
ง้างเดียว
ลากง้างเลยอะ
ปเลอะอย่างนี่ พออ่ะอ๋อนี่ มาคนเดียวเด้อนี่ ตีตีเด้อนี่สายใหญ่เลยแฮม
ขอ คอกะ ใส่คอรีเปดเลยป่ะ
ใช่อันจริงๆก็เอาถังหัวผมมีนะชุดใหญ่อันน่ะ
เนี่ย
นั่นแหละ อย่านะ อย่านะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังงัดเอา ไปถอยหลังไป ไอ้เหี้ยเข้าต่อไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาสู้มาสู้ มาค้ำมาค้ำเอ๊ะได้อยู่ได้อยู่หันอยู่ พี่ผมลงน้ำเหรอ
เข้าต่อ
โอ้นี่คนลงได้พี่หันหน้ามาอยู่นี่หันไม้อยู่นี่ ลงเหรอ โอ้แก้ผ้าเลยนะไปเลยเนี่ย ถัดมา ถัดมารูปรอ สีดำ สีดำ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยา เกือบแพ้พุทธพอดี ยา อื้อหือ โชว์โชว์โชว์ จะไปไหนฮะไอ้นุ่ม
มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวที่สองอะเนาะ ตัวแรกรุดไปอะ
เออกินไหมพี่ไปแล้ว
บันเทิงอะวันนี้ ตะกี้มันก็กินปลาที่ อ่ะโชว์ปลา
3 โลมีครับตัวนี้ เฮีย
มีนั่งนี่
พัก3 โลมีพี่ ไม่สิง ครับ
ครับผม ตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ก็ เช้าเช้าก็มีอาการอยู่สองที หายเงียบ เดี๋ยวมาตามลุ้นช่วงบ่ายดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เห็นลุงเชาบอกว่ามันจะมาสักประมาณบ่ายๆนะ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย ยังไงก็ตามลุ้นกันต่อไปครับ ฟ้าครึ้มครึ้มครึ้มทั้งวันนะวันนี้
ครึ้มทั้งวันเลยครับ
ครึ้มทั้งวันเหรอเกมอ่ะ ไป ชั่วโมง ชั่วโมง
นี่อย่างเนี้ยนั่งทำผลด้วยกันด้วยกัน
เอาละครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ ก็เตรียมตัวเก็บของนะครับ เตรียมตัวกลับนะครับ เพราะว่าปลาไม่กินครับ แล้วก็มันได้เวลากลับแล้วนะครับ ทริปนี้มาเช้าเย็นกลับนะครับ ส่วนนี่ปลารวมนะครับ ก็มีปลากาอยู่1แต้มนะครับ อีกแต้มหนึ่งเข้าต่อนะครับ กิน2ได้1นะครับ โอเคครับ ยังไงก็พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ว่าจะไปที่ไหนกันนะครับ สวัสดีครับผม